สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Long Position ลงซื้อขึ้นขาย แนะเล่นสั้นๆในกรอบ เข้าออกเร็วในวัน ส่วนนักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Short Position แนะนำบริหารพอร์ตสมดุลกับทิศทาง จับตาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ หากหลุดลงมามีโอกาสยืนยันสภาวะขาลง สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ ต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ สำหรับทิศทางราคาทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นโดยไปทำไฮใหม่ในรอบ สี่ สัปดาห์ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญ ก่อนจะเผชิญแรงเทขายกลับลงมา ปิดที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญโดยประมาณ ภาพรวมตลาดให้ความสนใจไปยังรายงานประชุมเฟดเดือนมิถุนายน ในคืนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งของไทย สำหรับข้อมูลดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคบริการ ออกมาแย่ลงกว่าที่คาด แตะ หกสิบจุดหนึ่ง จุด ทำให้ดอลลาร์มีการแกว่งตัวและปรับลงมาบ้างอีกครั้ง ในส่วนของค่าเงินบาทอ่อนค่ามาก แตะไปที่ สามสิบสองจุดสามสี่ บาทต่อดอลลาร์ จึงมีโอกาสเห็นราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นจากเงินบาทที่ทำนิวไฮใหม่ในรอบปี แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ